เราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ถ้ากิ่งแขนงเล็กๆไม่เป็นไร แต่ถ้ากิ่งที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะมีในตัวเขาเรียกตัวป้องกันเชื้อรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มไคโตซานชนิดพิเศษที่เรียกว่าฮิว
แต่ตัวนี้ก็ต้องสวยอะเนาะตัวนี้ต้องสวย
อ่า นี่สวยครับ
แต่เอาเอาไว้ดึงได้
อันนั้นดึงได้ครับ ถ้าไม่ขนานใครในดึงได้เลย
ดึงได้
เราก็จะเอาตัวฮิวเนี่ย
อันนี้ขนานก็ไม่กล้าแล้ว
ฉีดพ่นหน่อยตรงบริเวณแผลเพื่อไม่ให้เชื้อราเข้านะครับ สังเกตว่าเราจะมีตัดเหลือไว้นิดนึง เพื่อที่ถ้ามันเน่าเราสามารถตัดซ่อมได้ นะครับ อ่า
เนี่ยบางที
อันนี้ก็หลังตัดแต่งกิ่งนะครับมีกลุ่มป้องกันเชื้อราก็ควรจะ
ผมว่า ดู แล้วผมก็จะเร่งไปทำนู้นก็เลยเหมือน
พ่นหรือทำเอาไว้นะครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
แบบนี้เพื่อป้องกันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วง ยังมีฝนหลงมาอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง
แต่เวลาเยอะขนาดนี้พยายามฝึกคนที่ดูเป็นหน่อยนะทุเรียน
แล้วก็สังเกตว่าจะตัดเป็นในลักษณะของปากฉลามน้ำจะไม่ขัง
เพราะว่า จะลำบาก ถ้าเยอะๆดูไม่ทันนะครับ
นะครับ อย่างกิ่งที่ตั้งๆเนี่ยบางอันเนี่ยให้เนี่ยครับให้ให้เป็นปากฉลามแบบนี้
ที่จริงแล้วจริงๆอะเนาะทุเรียนเนี่ยชมพู่เนี่ย ยานี่คือสำคัญตอนแตกใบอ่อน
ก็จะ
แต่ถ้าโป่งอย่างนั้นนะผมว่ายาใช้น้อยมาก
แมลงไม่น่าจะกินแล้วเนาะหลังจากใบแก่
อืม